สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับ McToonny Channel เจ้าเก่าคนเดิมนานๆจะมารีวิวสักทีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมมิ่งเมาส์รุ่นใหม่ล่าสุด ราคาสุดคุ้มอีกหนึ่งตัวนะครับ ในส่วนของรายละเอียดจะมีในนั้น มาติดตามรับชมกันครับ กับเมาส์ยี่ห้อ Signo E-Sport รุ่น GM962 LANGER Macro Gaming Mouse และนี่ก็คือตัวหน้าตากล่องนะครับ ก็จะมีสรรพคุณต่างๆบอกนะครับ ที่ด้านหน้ากล่องเช่นเคยนะครับ อย่างเช่นไฟ RGB ปรับตั้งค่ามาโคร เลือกใช้เซ็นเซอร์เป็น Pixart PMW 3325 ครับ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันเนี่ย Signo E-Sport จะรับประกันอยู่ที่ 2 ปีครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีบอกครับ 10 โหมด Color Backlight สามารถปรับ DPI ได้สูงสุดที่ 10,000 DPI นะครับ เป็น Optical Sensor แล้วก็รับรองการกดที่ 20 ล้านครั้งครับ เป็น Gaming Grade Switch นะครับ ในส่วนของด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมี YouTube Channel แล้วก็ Signo Page Signo นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ ในส่วนของด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะมีการบอกสเปคครับ ซึ่งจะเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับ ในส่วนของเซนเซอร์ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นครับ ว่าเขาใช้ Pixart นะครับ PMW 3325 แล้วก็ปรับ DPI ต่ำสุดที่ 200 DPI สูงสุดที่ 10,000 DPI นะครับ แล้วก็ polling rate ก็มี 4 ระดับครับ เช่นเคยเลยนะครับ 125 250 500 แล้วก็ 1,000 Hz ครับ ตัวสวิตช์เนี่ยเขาเลือกใช้HUANO สวิตช์นะครับ แล้วก็รับรองการกดที่ 20 ล้านครั้งนั่นเอง แล้วก็ Programmable นะครับ สามารถตั้งค่าปุ่มมาโครได้อิสระนะครับ ถึง 7 ปุ่มเลยทีเดียว แล้วก็เป็นไฟ RGB นะครับ 16.8 ล้านสีครับ ปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ 10 โหมด การเชื่อมต่อนะครับก็จะเป็น USB นะครับ สายก็จะเป็นสายไนลอน สายให้ความยาวมัน 1.8 เมตรครับ แล้วก็ขนาดของตัวเมาส์นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ รวมถึงน้ำหนักครับ 80 กรัมนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็คือตัวหน้าตาตัวโปรแกรมครับ สามารถไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยได้ที่ www.signoesports.com ในส่วนของ Support นั่นเอง การรับรองปฏิบัติการครับ ก็ใช้ได้ทุก Windows ครับ หายห่วงครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวที่นี้มาดูของในกล่องครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวเมาส์ครับ 1 ตัวหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ใบรับประกันสินค้าครับ ในนี้ก็จะมีเงื่อนไขการรับประกันครับ เพื่อนๆก็อ่านเงื่อนไขกันให้ดีๆนะครับ 1 แผ่นประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์ Signo E-Sport นะครับ 1 แผ่นติดกับอะไรก็ได้ แล้วก็ Use Manual ครับ ก็จะเป็นแบบแผ่นพับนะครับ 1 แผ่นเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัวเมาส์กันครับ ในส่วนของตัวเมาส์เนี่ยก็จะมาในโทนสีดำเป็นหลักนะครับ วัสดุจะเป็นพลาสติก ABS High Grade การดีไซน์ก็จะออกแนวเกมมิ่งครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเป็นทรง balance ครับ ก็คือจับได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูโดยรอบกันเริ่มจากด้านบนครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีปุ่มลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็บวกลบนะครับ รวมถึง back forward ซึ่งแต่ละปุ่มเนี่ยเราสามารถ ตั้งค่ามาโครได้นะครับ แต่ละปุ่มเนี่ยได้อย่างอิสระนะครับ ก็ต้องไปเซตค่าในตัว โปรแกรมนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นโลโก้ Signo E-Sport ครับ สีขาวขุ่นทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด ด้านซ้ายมือ ในส่วนของด้านซ้ายมือจะมีปุ่ม back forward นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเส้นสีขาวเนี่ย สีขาวขุ่นนะครับทำออกมาเพื่อให้ไฟลอดครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงที่เป็นตะปุ่มตะป่ำตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ไม่ได้เป็นยางนะครับ เขาจะเป็นพลาสติกแล้วก็ปั๊มขึ้นรูปนะครับ จับแล้วรู้สึกกระชับมือครับ แล้วก็ใช้นานๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับว่ามันจะเหนียวมือนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น พลาสติก ABS High Grade นะครับ ปั๊มขึ้นรูปนะครับผมไม่ได้แบบเป็นยางนะครับ อันนั้นนะใช้นานๆนะมีโอกาสที่จะเหนียวมือได้นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ด้านขวามือนะครับ เช่นกันครับ คล้ายๆกับด้านซ้ายครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นนะครับทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด แล้วก็ตรงนี้ก็จะปั๊ม เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับทำให้จับแล้วกระชับมือ ในส่วนของด้านใต้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นครับ LANGER นะครับ แล้วก็ Model Serial อะไรก็ว่าไป แล้วก็ตรงนี้ เขาจะมีเขียนว่า Backlight Switch นะครับ ก็น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายครับ สายให้ความยาวมัน 1.8 เมตรนะครับ สายนั้นก็ไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางแต่อย่างใดนะครับ เชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ สายก็ยาวอยู่นะครับ 1.8 เมตร เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวโปรแกรมแล้วก็ไฟกันครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ เพื่อการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันมาโครปรับเปลี่ยนสีไฟล์นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพให้เข้ามาที่ www.signoesport.com ครับ เมื่อเข้ามาแล้วเลือกหัวข้อ Support ครับ กดเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลือกที่ Software Mouse เลือกรุ่นครับ GM962 LANGER นะครับ กดคำว่า Software Download ได้เลย ใช้เวลาในการโหลดไม่นานแล้วก็วิธีการตั้งนั้นไม่ยากครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว setup.exe นะครับ Signo GM962 setup นะครับ .exe กดเข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิก กดเลือกภาษาก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดโอเค แล้วก็ next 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 install ครับ เนี่ยครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยครับ เป็นการรันนะครับผม เข้าตัวโปรแกรม และนี่ก็คือตัวหน้าตาโปรแกรมครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่ง interface ดูแล้วน่าจะใช้งานง่ายนะครับผม แล้วก็จะมี 4 หัวข้อหลักๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของ ทั่วไปนะครับ ก็จะมีโปรไฟล์ให้3โปรไฟล์ แล้วก็สามารถบวกเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการปรับตั้งค่าตัวปุ่มต่างๆนะครับ ว่าจะให้ปุ่มไหนทำงานอะไรนะครับผม เขาก็จะมีตัวเลขกำกับนะครับ อย่างเช่นคลิกซ้ายเลข1คลิกขวาเลข2แล้วก็ปุ่มตรงกลางตรง scroll เนี่ยก็จะเป็นเลข3อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดดูในแต่ละปุ่มเนี่ยก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกครับ ว่าปรับปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรนะครับ ก็ลองดูนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับผม ค่อนข้างครบนะครับ ไม่จะเป็นมาโคร fire key triple click อะไรก็ว่าไป Disable ปรับ DPI บวก DPI ลบนะครับ DPI loop Multimedia ก็มีครบครันครับ รวมถึง DPI lock นะครับ ก็ลองปรับเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดไฟเนี่ย เขาระบุไว้หน้ากล่องว่ามี 10 โหมดนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวลองนับดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รวมโหมด off ด้วยนะครับผมก็เป็น 10 โหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดแรกนะครับ จะเป็น colorful streaming นะครับ ไฟก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวลองปรับความเร็วดูนะครับผม ลองกด apply ไหม เดี๋ยวลอง slow ดูนะครับว่ามันจะยังไง แบบทางกันไหล เหมือนจะต้อง คือถ้าเราปรับแล้วเนี่ย คือเขาจะไม่ apply auto นะครับ คือเราจะต้องกด apply เองนะครับผม เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผม โหมดต่อมานะครับ Steady นะครับ จริงด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเราเปลี่ยนอะไรเนี่ย เปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ย เราจะต้องกด apply นะครับผม เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ว่าเราเปลี่ยนโหมดนั้นโหมดนี้นะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ถึงโหมด Steady นะครับ ในส่วนของโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับตั้งค่าไฟนะครับ แล้วก็ลองผสมสีได้เลยครับ จะให้เป็นสีอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น RGB นั่นเองนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสีเขียว เอาลองสีอื่นดู เป็นสี ออกน้ำเงินนะครับ นะครับ มันก็จะ ถ้าดูในกล้องมันอาจจะดูแบบว่า น้ำฟ้าออกขาวนะครับ ก็ลองผสมเล่นกันดูครับ ปรับตั้งค่าความสว่าง ปรับตั้งค่าความ สว่างน้อยนะครับ ลองกดดูนะครับ อันนี้ก็สว่างน้อย ก็ประมาณนี้ครับ โหมดต่อมา Breathing นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Breathing นะครับ เป็นแบบวนลูปนะครับผม ซึ่งในแต่ละลูปเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าสีได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แดงเขียว น้ำเงิน ฟ้า เหลือง ม่วง ขาวนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปรับช้าเร็วได้นะครับ ต่อมา Colorful Tail นะครับ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะครับผม ในส่วนของโหมดนี้ก็จะ ปรับตั้งค่าเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ จะเป็นไฟฟิกมาจากโรงงานนะครับ ต่อมา Neon โหมด Neon ก็จะเป็นการเฟดสีไฟวนลูปนะครับ อันนี้ปรับเร็วนะครับ ต่อมา Colorful Steady อันนี้จะต้องกดปุ่มหรือเปล่า ลองกดคลิกดูก่อนนะครับ โหมดนี้ผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อมา Flicker นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ กระพริบสลับนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้เป็นสีอะไร จะเป็นแดงนะครับ แดงสลับม่วง หรือจะเป็นแดงสลับน้ำเงินก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ลองตั้งเล่นกันดูนะครับผม ต่อมา Star Twinkle ใช่ปะ Twinkle นะครับผม ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเร็วนะครับ ต่อมา Wave ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ LED off นะครับ ก็จะเป็นไฟสีดำแบบนี้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่สิมันเป็นโหมด off นะครับ ก็คือปิดไฟนั่นเองนะครับผม ในส่วนของโหมดไฟก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวข้ออื่นเนี่ยก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า DPI ต่างๆนะครับ ว่าจะให้ DPI ที่ระดับนี้เป็นสีอะไรนะครับ สีอย่างเช่นสีแดงเนี่ยก็เป็น 800 dpi นะครับ สีเขียวก็จะเป็น 1,200 dpi แล้วก็สีน้ำเงินก็จะเป็น 2,000 dpi ก็ลองปรับเล่นกันดูครับ แล้วก็สามารถปรับค่า DPI ได้สูงสุดที่ 10,000 dpi นะครับ แล้วก็ต่ำสุดที่ 200 dpi นะครับ เนี่ยครับ อ่ะ 200 นะครับ สูงสุดก็ที่ 10,000 เลยนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของหน้านี้ก็ไม่มีอะไรครับ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นพวกค่า mouse sensitive พวก double click speed นะครับ แล้วก็ scrolling speed รวมถึง USB polling rate นะครับ ซึ่งในระบบปฏิบัติการ Windows ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาทำมาให้ปรับสำหรับเมาส์ตัวนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปเข้าตรงหน้า setting ของตัว Windows ให้มันยุ่งยากนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ scroll one page ก็มีนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่ามาโครต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของนี้ก็จะมีการตั้งค่าแบบว่า automatic นะครับ insert delay นะครับ แล้วก็พวก cycle unit นะครับ เป็นการทำซ้ำวนลูปอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งเขาก็มีให้เล่นนะครับผม 3 โหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ ก็จบในส่วนของตัวหน้าตาโปรแกรมนะครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้ลองใช้งานเล่นเกมดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Macro Gaming Mouse รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Signo E-Sport GM962 LANGER ตัวนี้ครับ สรุปความคิดเห็นส่วนตัว จากการที่ได้ใช้งานเล่นเกมนะครับ Ragnarok M Eternal Love Emu บน PC Ragnarok Next Generation Emu บน PC และเกม World of Warship ครับ ตัวเมาส์นั้นตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ ไม่พลาดทุกเป้าหมายนะครับ ยกเว้นเขียนโต๊ะนะครับ อันนี้ไม่นับนะครับผม ไม่หารนะ แล้วก็ในเรื่องของการจับเมาส์เนี่ยค่อนข้างกระชับมือเลยนะครับ แล้วก็เมาส์เนี่ยก็น้ำหนักไม่หนักนะครับ ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นทรง balance คือจับได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไฟ RGB นะครับ ปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้หลากหลายโหมดเลยถึง 10 โหมดนะครับ ก็ลองเล่นกันดูครับสำหรับข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ถึงแม้ว่าเมาส์ตัวนี้จะเป็นทรง balance จับได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ แต่ว่าน่าจะควรเพิ่มปุ่ม back forward ตรงด้านขวามือนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ทำทรง balance แล้วทำให้มีปุ่มทั้งซ้ายและด้านขวานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมสำหรับราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่ แบบนึงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 650 บาทครับ หาซื้อได้ที่ไหน เพจ Facebook นะครับ ของทาง Signo นะครับ www.facebook.com/signotechnology หรือ เป็นการสั่งซื้อสินค้า ติดตามสินค้าใหม่ๆ หรือติดปัญหาการใช้งานใดๆนะครับ ก็สามารถ inbox สอบถามไปที่ทางแอดมินได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ราคาจับต้องได้ต้อง Signo E-Sport ครับ สั่งซื้อง่าย ส่งไว รับประกันถึง 2 ปีครับ ก็มีครับ ตามเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตามลิสต์นี้เลยนะครับผม ก็ สามารถสั่งซื้อได้เลยในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ออนไลน์จะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็ วันนี้นะครับ ถ้าผมรีวิวผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง Signo Thailand นะครับ ที่ได้ทำการจัดส่ง เกมมิ่งเมาส์มาโครรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GM962 LANGER มาให้ได้ทำการรีวิวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ